ตั้งการ์ดรีดพร้อมพร้อมสาม สี่ แช่วับวับวับแช่วับ แช่วับวับวับแช่วับมาสิเว้ย มาสิวา เคค่ะเรามาเต้นแช่วับให้ดูนะคะ วันนี้พี่พีมีเรื่องที่จะพูดค่ะเกี่ยวกับคลิปที่ เขาซ้อมเชียร์ลีดเดอร์กันนะคะแล้วก็โดนอีรุ่นพี่วีนจิกอย่างเงี้ยค่ะพี่พีมเคยอยู่ในสังคมนั้นมาก่อนนะคะตอนเรียนจันทร์เกษมแล้วก็เคย แช่วับวับวับแช่วับอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่ารุ่นพี่คะอยู่ไม่ต้องใช้เวท คำพูดจิกด่ารุ่นน้องอย่างนั้นก็ได้ค่ะสอนเขาดีๆเขาอยากจะทำเขาอยากจะ happy ที่จะทำกับคำพูดที่มันสบายหูเหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิวอีดอกให้กูยืนตั้งการและหน้าเชิดแล้วมึงมาด่าเขาข้างหูสัญชาตญาณนะคะใครมาด่าคุณคุณจะไม่แลดูหรอคะถามแค่นี้นะคะรุ่นพี่คะมาตอบเมนให้พี่พิมพ์ด้วยนะคะเพราะว่าเห็นใจรุ่นน้องอย่างแรงค่ะถ้าเจอรุ่นพี่ที่ซ้อมอย่างนี้นะคะมันไม่สนุกค่ะซ้อมมันจะต้องมีสีสันเครียดก็คือเครียดแต่เครียดไม่ต้องถึงขั้นนี้ค่ะ มองหน้าตรงอย่างนั้นอย่างนี้โอ๊ย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่พิมพ์กลับมาพี่พิมพ์จะไปหาคลิปมาให้ดูค่ะ
สาม สี่ การ์ดก็ขึ้นไม่พร้อมกัน หนึ่งสองสาม แช่วับวับวับ เสียงดัง แช่วับวับวับแช่วับมาสิ ไม่ต้องเต้นแล้วพอ การ์ด ถ้าเต้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องเต้นใครจะอยากดูว่าเต้นแบบเนี้ย นี่ซ้อมมากี่วันแล้วเพลงนี้ ยิ้ม บอกกี่รอบว่าไม่ต้องเอามือจับเสื้อ เพลงนี้ได้ไปกี่วันแล้ว เต้นไม่ได้เรื่อง วันจริงใครเขาจะอยากดู เต้นก็แย่หน้าก็ไม่ยิ้ม อีพวกหน้าเหวี่ยงก็เหมือนกัน เมื่อไหร่จะเลิกเหวี่ยง กาดแล้วเมื่อไหร่กาดจะเลิกตก
สูงหน่อยดังสูงหน่อย
นิ่งๆดี ไม่ต้องเหวี่ยงได้ไหมละยิ้ม อย่าเป็นตัวถ่วงเพื่อนได้ปะ ตามองตรง
นี่ดึกแล้วเร็วทำให้ทำดีๆ
บอกว่ามองตรงไม่ใช่มองหน้า ยิ้ม รุ่นพี่สั่งก็ทำดิ อย่าเรื่องมาก นี่รุ่นพี่นะเว้ย
เพื่อนรออยู่
หัดฟังกันบ้างได้ปะ แค่เรื่องยิ้มมันยากอะไรนักหนาวะ ยิ้มแค่เนี้ยมันยากอะไรวะ กูก็หิวเหมือนกันมึงหิวกูก็หิว
ค่ะ ดูจากคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ ด่าอย่างนี้ พูดอย่างนี้ น้ำเสียงจิกอย่างนี้ กูเป็นรุ่นพี่นะเว้ย กูเป็นรุ่นพี่นะเว้ย โอเค ต้องฟังสั่งแล้วต้องทำ ขอโทษค่ะ ยูไม่ใช่พ่อใช่แม่นะคะ ใช้คำสั่งดีๆกับเขาค่ะ พ่อแม่บางทีเด็กมันยังไม่ฟังเลยค่ะ รุ่นพี่ขาซ้อมลีดนะคะ ไม่ใช่ไปซ้อมลีดศพค่ะ บอกตรงๆ แช่วับวับวับแช่วับ แช่วับวับวับแช่วับ มาสิเว้ย มาสิวา มาสิวาจันเกษมของเรา โอ้จูตู่ตรูตูตูดูแล้วมันค่ะ ไม่ได้แบบว่าถ้าพี่ถ้าพี่เป็นเด็กผู้ชายคนนั้นนะจ๊ะ เสียงอีเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ แหกค่ะ พูดได้เต็มปากค่ะ รบกวนฝากถึงน้องที่สอนเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ไม่ต้องโหดร้ายมากค่ะ ไม่ต้องวางอำนาจ ไม่ต้องอำนาจบาตรใหญ่ ไม่ต้องไปทำเสียง โอ้ยจุกเจ้าเจ้าฟังนะฟังอย่างเงี้ย มันเวอร์ค่ะ พี่พิมพ์ผ่านจุดนั้นมาค่ะ หรือว่าเข้าใจว่าพวกคุณโดน treat มาอย่างนั้น ไม่ต้องเป็นรุ่นต่อรุ่นนะคะ ให้มันหายไปเถอะค่ะคำว่า อำนาจบาตรใหญ่ของคำว่ารุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ การรับน้องก็เช่นกันนะคะ อย่าโหดร้ายให้มันมากนัก ให้อยู่ในขอบเขตนะคะ ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ก็ไม่ต้องซ้อมให้ดึกมากค่ะ คุณน้องไม่ได้ซ้อมเสร็จแล้วได้ที่หนึ่งแล้วจะได้เป็นเจ้าของสถาบันนะคะ ซ้อมไปซ้อมมาที่หนึ่งมาอยู่ก็ยังอยู่ในรั้วเดียวกันนะคะ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทยนะคะ เคค่ะ แชร์วับวับวับแชร์วับ เห็นอีนี่แล้วก็อยากจะตบใช่ไหมคะ น้ำเสียงอย่างเงี้ยค่ะ bye bye แช่วับวับวับโดนตบ <laughs>